สืบเนื่องมาเลยนะครับแต่ไปดูในฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยกันบ้างโดยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็คือคุณเศรษฐาเนี่ยท่านก็บอกว่าได้ไปรับฟังความคิดเห็นจากนักลงทุนต่างชาตินะครับที่เขาก็บอกมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าต้องการให้ไทยเนี่ยจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วนะครับเพื่อที่จะก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับประเทศไทยในการที่จะเข้ามาลงทุนภายในประเทศครับโดยทางคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้บอกนะครับว่าจากการที่เขาได้ประชุมผ่านระบบออนไลน์กับนักลงทุนจากทั่วโลกนะ 107 คน มีการสอบถามถึงสถานการณ์การเมืองของไทยโดยเฉพาะความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วอยากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลที่มีความเป็นไปได้สูงที่ทั้ง 8 พรรคจะตั้งรัฐบาลได้แม้จะมีตัวแปรทำให้การจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าไปบ้างแต่ก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถจัดตั้งได้สำเร็จและอยากให้ตั้งได้โดยเร็วเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนครับ
จุดยืนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราอยากให้พรรคที่ไปทำ MOU กัน 8 พรรคเนี่ยให้ร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว โดยมีคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ตรงนี้ก็จะช่วยแก้ไขผ่อนคลาย ปัญหาไปได้เยอะ ซึ่งผมจากฟังจากน้ำเสียงดูแล้วก็ถ้าเกิดสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วเนี่ยทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ ผมว่าถ้าเกิดตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วก็คงยังนะครับ มันขึ้นอยู่กับรัฐบาลใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าถ้าเกิด รัฐบาลใหม่เนี่ยโดย 8 พรรคเนี่ยมีคุณพิธาเป็นนายกเนี่ย ผมเชื่อว่าเท่าที่ฟังท่านคุยมานะครับ ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็เข้าใจว่าท่านให้ความสำคัญกับการค้าต่างประเทศเยอะ นะครับ แล้วก็ น่าที่จะสนับสนุนการลงทุนในประเทศไทยเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตั้งรัฐบาลได้ผมเชื่อว่าอันนี้ก็คงเป็นหนึ่งในเรื่องใหญ่ที่ท่านคงทำมั้งนะครับ
นอกจากนี้ทางคุณเศรษฐายังบอกด้วยนะครับว่าการไปลงพื้นที่ภาคเหนือนะครับไม่ได้ไปหาเสียงหรือไปแข่งกับคุณพิธาที่ไปขอบคุณพี่น้องประชาชนในภาคเหนือตอนนี้นะครับแต่ที่เขาไปเนี่ยไปเพื่อรับฟังปัญหาและนำมาดูว่าจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งในอีก4 ปีข้างหน้านะครับพรรคเพื่อไทยจะต้องกลับมาเป็นที่1ครับ